บันเทิงมื้อเที่ยง
วันนี้นะคะศิลปินรับเชิญของเรานะคะโดยเฉพาะงานเพลงของเธอคุณผู้ชมต้องชอบแน่ๆเลยโดยเฉพาะไอ้พวกที่ชอบไปแย่งแฟนคนอื่นเขาวอนมากนักหรือไงนี่ต้อนรับสาวผมสีค่ะฟิล์ม
เออ
ณรินทร์ทิพย์ อาร์
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สยา
ครับ
ม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคันไงเพลงนี้เกี่ยวกับคนที่คันเป็นพิเศษ
ศิลปินผมสีเอ
เออ
อืม
อ
จ้ะ
นี่คุณน้อง
อืม
ขา
เมื่อไหร่สีผิวจะเปลี่ยนเนี่ย
ไม่ค่ะ
อ่ะ
อันนี้คือตั้งใจค่ะ ตั้งใจให้เป็นอย่างนี้
อ๋อเหรอ
เพราะตอนนี้อินเทรนด์
เออเออ อ๋
อ๋อเป็น
ใช
อ
เทรนด์นี้
เออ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 ่
นี
่
ซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะฮะอยากถามหล่อน
Want
วอน
Want มาก
มาก
มากเห
เหรอ
เหรอ
รอ
นี่ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่า
อืม
กวางเนี่ยโพสต์เฟซส่วนตัวด้วยประโยคชื่อเพลง
อืม
เออ
อ่า
โอ้โห เพื่อนมากระทืบไลค์กันใหญ่เลย
โอ
น่าร
ช้อบชอบัชอบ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 
ก
เออ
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 เนื้อหาของเพลงดีกว่าฮะ
ค่ะ
อืม
ยังไงฮะเพลงนี้หลายคนสงสัยมาก
ก็ฟิล์มเนี่ย
จ้ะ
ปกติเพลงเนี่ยจะเป็นแนวแบบจิกกัดผู้ชาย
คอนเซ็ปต์ของฟิล์ม
ครับ
ว่า
เลย
อืม
ผู้ชายมาเยอะมากแล้ว
อืม
อ่า
และทีนี้เนี่ยชีวิตเราทั้งชีวิตจะไม่เจอคนดีเลยหรือไง
เอ
เออ
เออ
อ
ตอนนี้หลังจากผ่านเรื่องร้ายๆมาละเราเจอคนดีละ
อ่า
อ่า
เออที่เป็นของของเรา
อ่า
เออ
และทีนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องปกป้องของของเราให้ดีที่สุด
อ่า
ฉันห่วงนะกว่าจะ
อ่าฉันห่วง
อืม
เจอ
เออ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 
ใช่อะไรเงี้ยค่ะก็คือว่า
เออ
อย่ามายุ่งของของฉันนะเ
แสดงว่ามันก็ต้อง
เออ
ออ
มีคนมายุ่งมาแทะ
เออใช่ไหม
มัน
เล็บมา
ยังไงใช่ไหม
แหม
อืม
พูดไปเนาะของดีของแบบอะไร
อืม
เออเออ
เงี้ยแล้วผู้ชายก็มีน้อยด้วยใช่ป่ะ
อ่า
อืม
เออคนก็อยากได้
คือพูดง่ายๆเราก็คัดกรองคนดีๆมาแล้ว
อ่า
อืม
พอดีปุ๊บมันก็เป็นจุดสนใจของชะนีหลายนาง
ใช่ไหมแต่ที่สำคัญนะคะคือคนของเราต้องไม่เล่นด้วยกับเขานะ
อืม เออแล้วใน
เอ
เอ็ม วีนี้เล่น
เออ
อใช่ใช่ไม่ค่ะไม่เพราะถ้าเกิดว่าคนของเราไปเล่นด้วยกับเขาเนี่ย
ไหม ไม่ได้เล่นใช่ไหม อืม
เออ
ปกป้องเท่าไหร่มันก็ไม่อยู่หรอก
ตบมือสองข้าง
เ
ใช
อะเนาะดังเปี้ยะ
ออ
่
เลยใช่
พูดถึงเนื้อหาสาระในเพลงนี้ดีกว่าเออ
ค่ะ
เนื้อหามันแรงเหมือนชื่อเพลงไหมจ๊ะ
แรงนะก็คือแบบเหมือนจิกกัดแบบว่าประมาณแบบว่าเออ
อืม
เนี่ยฉันยืนมองอยู่เนี่ยยังไม่สำนึกเหรอนี่
อืม
เออ
อืม
คนของฉันนะอะไรเงี้ยมันมันน่าเอาหินขว้างจริงเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ โอ้
เธออาจจะไม่รู้ชะนีสมัยนี้มันเป็นอย่างนี้
เออ
เหรอเหรอเหรอ
จริงๆก็อยากได้อะก็ยืนจิก
<laughs> ไม่รู้ใช่ไหม
ไม่รู้ไม่รู้
จิกจิกอยากได้อย่างนี้
เออแบบ
ปกติโดนแย่งอย่างเดียวไง
จริง
อยากถามเลย <laughs> เอออ๋อเหรอเ
ๆลอยตัว
ใช่
เออ
ออ
ใช่
เออเออ
จริง
แล้วบางคนนะคือแบบว่าจะเอาให้ได้อะ
อืม
เออ
ถึงแม้ว่าผู้ชายไม่เล่นด้วยฉันจะเอาอะ
อ
เอ
เออไม่ได้
ื
อ
ม
นะเพราะฉะนั้นเราจะนิ่งไม่ได้ค่ะ
แค่นางเล่านางยังนางยังอินขนาดนี้
อุ้ย
เออเออเออ
แล้วตอนร้องเพลงอ่ะเราใส่ feeling ไปแบบเต็มหรือเปล่า
โอ้โหเพลงนี้เยอะมากอะร้องยากมากยาก
ร้องยากไหมร้องยากไหม
อืม
อืม
มากๆทุกเพลงที่ร้องมาเพลงเนี้ยร้องยากที่สุดแล้ว
เพราะอะไรตรงไหน
อืม
คือหนึ่งดนตรีแบบใหม่ด้วย
อืม
ค่ะ
เพลงใหม่ด้วย
อืม
อืม
จังหวะอะไรคือใหม่หมดเลยคือไม่ได้ร้องแบบโป๊ะโป๊ะโป๊ะ
อ่า
คือคือเหมือนทำนองดนตรีมันจะร้องมันจะลงแบบหนึ่งสองสามสี่ใช่ป่ะ
สองสามสี่อืม
อืม
แต่เหมือนเพลงเนี้ยมันเหมือนร้องจังหวะ
คอม
เป็นดีไซน์ใหม่อย่างเงี้ยเหรอ
ยกอ่ะ
เออ
อ่ามันร้องจังหวะยกร้องอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันสัดส่วนมันจะแบบ
เออ เออเออเออ ผิด
เช่น
จึง
เพี้ยนเออ
เช่น
เอออะไร
เช่นเดี๋ยวทาง
เออ
อย่างเงี้ย
บ้านนึกภาพไม่ออกเช่นท่อนไหนยังไงบ้าง
อ่ะอย่างเช่นแบบอ่าเดี๋ยวนะร้องก่อน
เออเออเออ
เอาท่อนฮุกท่อนฮุกอย่างเงี้ย
ท่อนฮุกอยากถามหล่อน Want มากเหรอจะมาเอาไม่ขอไม่ได้เกรงใจอ่า
อ๋
อ๋อ
อย่างเงี้ยมันจะแบบปึ้งปึ้งปึ้งมันจะแบบ
อ เออมันจะมีการ
อ่า
เอาความมาติดกันอะไร
อืม
ใช่มันจะเป็น
เงี้ยเออ
เออ
สัดส่วนที่แบบแตกต่างออกไปอะไรเงี้ยซึ่ง
เออ
เออ
มันต้องร้องให้ให้ลงแบบเนี้ยถ้าร้องเป็นอีกแบบมันก็จะแบบไม่ได้อารมณ์อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เออ
ค่ะ
นะคะแล้วเห็นว่ามีท่อนเขาเรียกเป็นท่อนแรปไหมหรือท่อนพูด
ท่อนแรป
อืม
หรือเขาเรียกท่อนอะไรอ่ะ
ออกจะแบบ
มันมันเรียก
เหมือนเหมือนประมาณแบบพูดให้ฟังอ่ะเออเหมือนประมาณแบบคุยกับเขาอะค่ะ
เอ อ
อืม
ประมาณแบบว่าฉันพูดกับเธอ
อืม
ฟังให้ดีๆมาทำอย่างนี้หล่อนมีแต่เสียนะหล่อนดูไม่มีค่าสงสารนะคะคุณแม่รู้ไหมหน้าก็เสริมมาสวยแต่อาจจะสวยต้องยกหน้าใหม่เตือนให้รู้เอาไว้ฉันรัก
การเต้นเนี่ยมันทำให้ส่งให้เนื้อร้องมันดูรู้สึกแบบไปถึงคนฟังมาก
ใช
เออมัน
ขึ้น่เนาะ
อืม
เออมันเป็นภาษา
อะไรอย่างเงี้ย
ใช
แบบ
เออ
อะไรนะเมื่อกี้ทำใหม่สิ
่ อีกทีสิ
<laughs> เต้นไงนะ
พริ้วกว่าฉันอีกอ่ะ
เต้นยังไงนะ
เออ
เออ
มันคือมันคือเหมือน body language อ่า
ภาษาเออภาษา
ใช่
ที่แบบ
กาย
ใช่ใช่
บอกเออสื่อไป
เนาะ
อืม
พร้อมกับเนื้อร้อง
เออ
ใช่อ่ะมิวสิกวิดีโอนะฮะมีให้ชมกันแล้วนะ
ด้วย
ค่ะ
ฮะมีส่วนร่วมตรงไหนอะไรยังไงบ้าง
เพลงนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นการแต่งตัว
อืม
อ่า
เรื่องผม
นี่เลย
ครับ
ใช่
สีผมปรี๊ดมากอ่ะดูดิ
<laughs> ผมแล้วก็เรื่องท่าเต้น
ค่ะ
อ่า
อ่ามีเต้นด้วย
ถ้าเต้นด้วย
อ๋อเหรอ
เพลงนี้มีเต้นเบาๆเบาๆไม่มีค่ะคือคือฟิล์มขอประมาณว่าเออเนื้อเพลงด้วยด้วยจังหวะทำนองมัน
คือคือยังไงจริงๆเขาไม่มีเต้นมาให้หรือยังไงคะ
อืม
มันน่าจะมีอะไรที่มากกว่าเออมันมันน่าจะ
ขยับขยับหน่อยมากกว่าการยืนร้องเฉยๆใช่ไหม
อืมมันนิดนึงอะค่ะซึ่งไม่ได้เยอะไม่ได้ไม่ได้หลุดคอนเซปต์อะไรเรา
อืม
อ่าฮะงานเพลงนี้โดยใครคะใครเป็นคนดูแลเป็นโปรดิวเซอร์ในงานเพลงนี้
มาก ทุกอย่างเลยค่ะพี่หนุ่มชวันวิทย์ค่ะเป็นทั้ง
อืม
อืม
ผู้แต่งเนื้อร้องทำนองคุมร้องทุกอย่างและบิวอารมณ์แบบว่าอื้อหือ
อืม อืม
เค้น
เออ
เค้นออกมาแบบว่ากว่าจะได้โอ้ย
เออ เนาะนอกจากท่าเต้นแล้วนะฮะสีผมแล้วชุด
ค่ะ ค่ะ
ชุดก็
ด้วยไหม
ด้วยค่ะ
อืม
ทุกอย่างคือเกือบไม่ถ้าไม่นับแต่งเพลงหรือ
เออ
ถ่ายทำ music อะไรก็เองหมดเลย
อ่า เออ
เท่ากับว่ามีความเป็นตัวเองสูง
ใช
เรา
่
นะในเพลงนี้
ก็ได้ดูบางส่วนแล้วแล้วแอบรู้สึกว่าเออเนี่ยแหละคือฟิล์มคือสิ่งที่เป็นฟิล์ม
อืม อืม
ค่
เออ
อืม
ะอืม
ก็ ภูมิใจกับงานเพลงนี้มากน้อยแค่ไหนคะ
ก็มากค่ะมากมากรู้สึก
อืม
อืม
ว่าเพลงนี้ได้ทำอะไรที่แบบเยอะมากได้มีส่วนร่วมได้มีอะไรก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ด้วยนะคะ
อืม
ครับ
ที่เอ่อเปิดโอกาสให้ฟิล์มได้มีส่วนร่วมได้คิดได้แบบเออออกความเห็นว่าทำอันนั้นอันนี้ได้
ค่ะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
เออ
อืม
ชื่อเพลงดูแรงจังเลยแรงมาก
อยากถามหล่อน Want มากเหรอฉันอินกับเพลงนี้มากเลยนะจริงๆฉันอินมากเลยอะ
เหรอแล้วดูจากสีผงสีผมการแต่งตัวเอาจริงฟิล์มเป็นคนแรงไหม
อ่า แรงไหมไม่แรงแต่ดุอะ
เหรอ
ดุ
คือ
คือ
แรงมาก็ร้ายไปอย่างเงี้ยเหรอ
หมา
เมื่อเมื่อก่อนเนี่ยเยอะ
น้องหมาที่นางเลี้ยงนางเตะนะคะ
<laughs> ไม่
ตัว
ตัวเล็กมากเลยนะ
นางดุ เย็นโฟอ๋ออ๋อ
ดีด <laughs> ดีด
<laughs>
ดุคือ
ไม่ใช่ คือเหมือนแบบเอ่อฟิล์มเป็นคนตรงๆมากกว่าคือพูดเลยไม่ชอบก็คือแบบเออชอบ
ค่ะ อืม
เออ
ไม่ชอบก็ไม่เอาไม่ได้ไม่ทำ
อืม
มี
ก็คือสรุปไม่ได้เป็นผู้หญิงแรงไม่ได้ร้ายแต่แค่เป็นคนตรงๆเพราะ
เออ ครับ
อืม
อะไรรู้ไหมเพราะ
อืม
character ของนาง
อืมดูเปรี้ยวทุกอย่างมันดูแบบ
สีผมสีผมเปลี่ยนมากี่สีแล้วคะฟิล์ม
คือมีน้องอ่ะส่ง เอส เอ็ม เอส มาบอกว่าพี่คือตาม ไอ จี ฟิล์มณรินทร์ทิพย์อาร์สยามนะฮะ
เออ
นอกจากมีสีผมแล้วพี่เปลี่ยนเยอะมากกว่าในสีแดง
เออ มีตอนแรกเลยตั้งแต่ผู้หญิงไม่ร้ายก็คือสีทอง
มีสีอะไรบ้างนะ สี
เออเออ
ข้
ทอง
สีทอง
อ่าใช่
างๆ
อ่าอ่า
แล้วนางจะไม่ทำทั้งศีรษะแล้วนะคะ
ข้าง
ใช่นางทำเล็ก
นางจะเป็นแค่ช่อ
ๆแล้วแต่
ๆเออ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 
อ่า แล้วก็สีทองพอหลังจากนั้นปุ๊บก็เอ่อพักช่วงเพลง
อืม
ๆค่ะ
ไปก็ไปทำงานคอนเสิร์ตนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
อืม
บอสไม่ชอบค่ะสี
เออ
เพราะว่า
ทอง
เออ
ช่างผมไงไปเก็บตรงสีทองเป็นรูปดอกไม
อ๋อก็เลยไปไกล
้
ไม่ใช่
ดอกไม้ทอง <laughs> ก็เลยเปลี่ยนก็เลยเปลี่ยน
อ๋อไม่ไง
ไม่ใช่ก็เลยแบบเอ้ยเปลี่ยนดีกว่าอะไรอย่าง
อ๋อ อ่
อ่าอ่าอ่า
เงี้ยก็เลยแบบเอาเอาสีแดง
า
สีแดงทั้งหัว
เออสีแดง
ก็เปลี่ยนเป็นสีแดงข้
เลยเหรอ
อ่
างๆแล้วก็
เออเออเออ
า
คือเหมือนเป็นตรงกลางล้อมรอบแล้วเหลือสีดำไว้นิดนึง
เออเออ
เออ
อ่าแล้วก็เป็นสี
เออเป็นหลุมดำ
อ่า
แดงใช่ สักพักหนึ่งอืม
บอสไม่ชอบอีก
ไม่
เออ
อ๋อไม่เกี่ยวกับบอสแล้ว
ค่ะจบละไอ้นั้นที่ไม่ชอบคือว่ามีความรู้สึกว่าดูแก่
อ๋
อ๋อ
จริงๆคือเราอายุแค่สิบแปดบอสก็อยากให้มันเข้ากับ
อ
อ้าวเพิ่งรู้ว่ารุ่นเดียวกัน
เรา
อยากถามหล่อน
<laughs> อ๋อก็เลยกลายเป็นแล้วก็มีการเปลี่ยนสีผมมาตลอด
เออ
ใช่ก็ก็แบบเออสีแดงทีแดงทั้งหัวเลยค่ะ
ค่ะ ทั้งหัวเลย
เออ
แดงเพลิงเลยค่ะ
เป็นเฟอร์บี้เลยตอนนั้น
ใช่เป็นแบบว่า
เออ
mermaid มากสีแดง
เออ
อืม
แล้วทีนี้เนี่ยคืออีสีแดงนั่นเนี่ยมันทำให้เราแบบว่า แต่งหน้าต้องแต่งหน้าตลอดเวลาถ้าเกิด
เออ
อืม
ว่าไปไหนแล้วแบบไม่แต่งหน้า
หน้าไม่เต็มก็ดูซีดผมแย่งซีน
มันไม่ซีดค่ะมันมันมันยิ่งกว่าป่วยอีกไหม
ดูป่วยเหรอ อืม
มันเหมือน
มันจะตายแล้วเนาะ
อย่าพูดถึงเลยอะ
สี
เออ
สีผมแย่งซีน
จริงจริง
เออไม่ได้ไม่
เออ
ก็เลยมาเป็นสีนี้
ได้ ก็เปลี่ยนกลับมาเป็นสีเขียวเขียวแบบเขียวเขียวน้ำเงิน
ครับ
อ่
อ่า
ตรงเนี้ยตรงตรงเนี้ยจะเป็นสีเขียวแล้วก็เออสีน้ำเงิน
า อ๋อ เป็นเขียวเขียวก็กลืนกับสีผิวเราไปอีก
เออ <laughs>
รักน้องนะเนี่ย
วอนเหรอ
เออก็เลยมาเป็นสุดท้าย
เออ
อ่า
ที่สีนี้
ใช่ค่ะก็เลยแบบเออก็กลับมาทำสีนี้เหมือนเดิม
การออกกำลังกายของเธอก็เหมือนกันเขาเอาน้องส่ง
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส บอกว่าพี่ฟิล์มก่อนหน้านี้เห็นพี่ฟิล์มมีพุงหนูจำ
อืม
เออ
ได้พี่ฟิล์มแท็กไปหาศิลปินอาร์สยามคนหนึ่งพี่ฟิล์มมีพุงห่างไปแป๊บหนึ่งพี่ฟิล์มหุ่นเสียมาก
เออ เออ
อ่า
หุ่นเสียแบบไม่ใช่เสียธรรมดาไม่ใช่ผอมนะ
เออ
สุขภาพดีมีซิกแพคด้วย
โอ้ทำยังไงอ่ะ
คือก่อน ช่วงมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ฟิล์มกิน
เออ
กิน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 แล้วแบบกินแล้วนอนกินแล้วนอนกินแล้ว
อืม อืม
อืม
นอนอย่างเงี้ย แต่ฟิล์มเป็นคนที่ไม่ออกแขนไม่ออกขา
ค่ะ
อืมออกที่ไหนฮะ
จะออกพุง
พุง
อ่า
แล้วเวลาฟิล์มถ่ายรูปอะค่ะฟิล์มก็จะส่งไปให้เพื่อนดูแ
อืม
อืม
บบว่าเนี่ยเพื่อนบอกยินดีด้วยนะ
เออเอา
เออ
ขอแสดงความยินดี
นึกว่าท้อง
ฉันไม่ได้
เอ
เออเออเออ
ท้อง
อ
เอาแล้วยังไงอ่ะ
เออแบบลงพุงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ออกกำลังกายใช่
ก็ออกกำลัง
อ่า
ไหมคะ
กายตอนนั้นฮิตทียี่ห้า
ด้วยการ อ๋อทำได้
เออ
เต้น
ไหม
ทำได้นะ
เลิศว่ะ
ทำเต้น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 
เออ
เออ
คือคือมันมีความรู้สึกว่าพอเราเห็นร่างกายเราเปลี่ยนแปลงอะ
อ่า
อืม
เรามีความรู้สึกเฮ้ยมันทำได้แล้วเราก็จะทำอีกทำอีกแล้วซิทอัพวันละร้อย
อ่า
ว้ายจริงเหรอ
อืม
วันละร้อยจนเพิ่มเป็นสองร้อย
ทุกวันนี้ทำอยู่ไหม
อืม
ทำทำอยู่ทำอยู่ค่ะ
เหลือค่ามาก
ฝากไปถึงคุณผู้ชมทางบ้านเรื่องออกกำลังกายนิดนึงทำยังไงถึงจะแบบให้รู้สึกว่าวันนี้ฉันต้องตื่นขึ้นมาออกกำลังกายแล้ว
อืม
เออ
อยากที่จะทำมันอ่ะ
เออ
มันต้องเริ่มจากที่ตัวเองก่อนอะต้องเริ่มที่สมองก่อนอะ
อืม
อ๋ออุ้ยไม่มีด้วย
อืม
เออ
สิ
อุ้ย
เริ่มไม่ได้เลยออกกำลังกายไม่ได้มีสมองด้วย
ไม่มีเนาะ ไม่มีเนาะ ไอ้นี่เดินตะแคงไม่ได้เลยนะ
<laughs> ทำไมอ่ะ
ทำไมอะ
ขี้เลื่อยร่วง ขี้เลื่อยร่วง
<laughs> เออทำไม่ได้เลยอ่ะ
เชื่อเลยเนี่ย
เออเออเออ
เออก็คือว่า คืออันดับแรกเลยเราต้องหาแรงจูงใจก่อนคือฟิล์มเนี่ย
ค่ะ
ตอนแรกเลยดูรูปเจโลอะ
อืม อ่
อืม
ที่เขาแบบช่วงที่แล้วอย่างสีผิวเขาแบบค่อนข้างคล้ายเราด้วย
า
อ่า
อ่า
ไง
อ่า
ฮะ
แล้วมาเรามีความรู้สึกว่ามันเป็นไปได้มัน
เออ
อืม
เป็นไปได้มันเป็นไปได้อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อสร้างแรงบันดาลใจ
คือจริงๆสมองเราเนี่ยเวลาเราคิดอะไรแล้วมันจะเป็นไปตามนั้นนะ
คิดออกไหมลูก
ไม่ออกไม่มี
ไม่ออก
ไม่ออกตามคิดไม่ออก
สมองอ่ะ
คิดเรื่อยร่วง
นะคะ
<laughs> แล้วแบบได้สิทำได้จนกระทั่งแบบเอ้ยเราออกเราออกพอเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันเริ่มมีมันเริ่มอะไรเงี้ย
อืม
เออเหรอนานไหม
เราเราก็ทำ
แล้วก็
นานไหม
เอาจริงๆนะคือสองอาทิตย์ก็เห็นแล้วอะ
เออ
เฮ้ย
เอาสี่สองอาทิตย์เอง
ไอ้นี่กินสามวันก็เห็นแล้ว
จริง
กินนะ
<laughs>
พุงสามวันก็เห็นแล้ว
มีหน้าล่ะเขาชอบวิ่ง
นางออกกำลังกายแบบว่า
ๆอ่า
คือนางชอบออกกำลังกายมาก
อืม
คือออกกำลังกายในห้องในฟิตเนสคอนโดคอนโดไม่พอต้องมาออกกำลังกายให้ชาวบ้านได้เห็น
อืม หน้าตึก อาร์ เอส
โอ้โห
วิ่งรอบลูกแก้ว
อายไหมอ่า
ร้อยร้อยรอบกลางวัน
คืออาคารเช่ช่อศักดิ์เนี่ยเขาจะมีเป็นเหมือนฮวง
ห่วงจุ้ย
อ่า
จุ้ยอ่า ฮวงจุ้ยแก้เอ่อลูกกิ้งลูกแก้ว
เป็นลูกแก้วลูกกิ้ง
โอเค
ลูกกิ้ง
<laughs> ไม่ใช่ ลูกแก้ว
ลูกแก้วใหญ่มาก
เออ เออ
เออ เป็นเหมือนวงเวียน
อ่ามันมันมีชีวิต
นางบน เออ
ไม่มันมัน
นางมาวิ่ง มาวิ่งทำไม
คือคือเอาเอาจริงๆคือวันนั้นน่ะ
เฮีย
อืม
คือ
ฮอโทรเรียกรปภสิบกว่าคนมาจับ
เอาอีดีออกไปก่อนเอาอีดีออกไปก่อนมาทำไม
มาวิ่งรอบลูกแก้วหน้าตึกทำไม
เออทำไมอ่ะ
คือเอามันเป็นช่วงปีใหม่จำได้ไหมคะที่เราเลี้ยงกันทั้ง
ค่ะ
อ่า
บริษัท
อ่
อ่าอ่าอ่า
เลยอะทุกคนก็มากินเลี้ยงกันที่นี่
า จ้ะ
อ่าแล้ว
แล้วฟิล์มอะไปจอดรถตรงตึกสอง
ครับ
แล้วรอรอน้องรอ
ค่ะ
ครับ
เจ้าโบบูลลี่อะค่ะ
อ่า
อ่า
ว่าเอ๊ะทำไมมันไม่มาสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็นั่งนั่งรออยู่ตรงหน้าลูกแก้วนั่นแหละค่ะ
อืม อ่า
แล้วแบบเหมือนนางเอกอะเข้า
ค่ะ
เออ
สิงหันไปแบบ เธอคือลูกแก้ววิเศษใช่ไหม
เออเออตายแล้วโคโลเนียลมาก
<laughs> อย่างนี้จริงๆจริงๆแบบ
มโนเนาะ
อืม
อืม
แน่จริงอ่ะให้ฉันได้ออกซิงเกิลสิ
เอ
เอ้ย
้
ไอ
ย
เดี๋ยวฉันอะจะมาวิ่งร้อยรอบ
เดียนี้เกิด
อ่
เออ
เนี่ยอย่างนี้เลยนะ
า
อ่าอ่า
อย่างนี้เลย
นึกในใจหรือพูดออกมา
พูดเลย
แล้วหลังจากนั้น
เฮ้ยแกดูดิ นึกดูดิ
พูดเลยพูดเลย
ยืนอยู่หน้าตึกนึกออกปะแล้วยืนอยู่คนเดียวแล้วผมเงี้ยเงี้ยเงี้ยยืน
เออ
นี่แก
<laughs> ภาพตัดมา
แกว่าคนดีๆเขาทำปะ
ก็ใช่ไงหลังจากนั้นนานไหม
จะบอกให้ว่าพอขอคือเพลงนี้จริงๆเสร็จสักพักนึงแล้ว
ว่า อ่า
ค่ะ
นะ
อ่ารอเวลา
แล้วฟิล์มก็คุยกับบอสบอกบอสค่ะออกให้หนูเถอะค่ะ
อ่า
เออ
นู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยบอส
อ่าอ่า
ซึ่งก็ไม่มีผลเพอบอส
อืมอืมอืม
อ่า
ก็ต้องดูตามความเหมาะสมอยู่ดี
อ่าอ่าอ่า
ใช่ใช่ก็ต้องรอเวลารออะไรเงี้ย
อ่า อืม
จนแบบเจอทุกทีก็ขอทุกทีอะไรทุก
เออเออเออ
<laughs>
ไลน์ขอก็แล้วอะไรก็แล้ว
จน
ค่ะ
จน <sighs> ช่างเหอะเดี๋ยวบอสคิดว่าถึงเวลาก็คงจัดให้เราเองแหละเออก็ช่างเหอะไม่ไม่พูดไม่คุยละไม่อะไรเงี้ยแต่พอวันงานวันนั้นขอเสร็จใช่ไหมคะแล้วก็เดินเข้ามาในงานแล้วเจอพี่เนนนั่งอยู่เราก็
อ่ะเราก็เริ่มถอดใจละ เออ ค่ะ
มารยาทแล้วก็ต้องเข้าไปทักทายเข้าไปไหว้
อ่า อ่าอ่า
ค่ะ
พี่เนนสวัสดีค่ะแล้วก็เดินออกเลยปกติเนี่ยพี่เนนสวัสดีค่ะงานหนูยังไงยังไงอะไร
เออ พี่เดนก็หันไปอ่าหวัดดีดำ
เนาะไม่ใช่
เปล่าพี่เนนเรียกพี่พี่เนนเรียกสวยกว่านั้น
<laughs> อ๋อเราเล่น เรียกอะไรคะ
อ่า
เขียว
เขีย
อ๋อ
ชื่อดูไทยแท้มากไทยแท้มากรุ่นสองพันสี่
ค่ะก็
วันนั้นเจอพี่
ร้อย
ก็
เนนปุ๊บ
ก็เข้าไปทักทายสวัสดีสวัสดีค่ะพี่เนนแล้วก็จะเดินออกเลยคือกำลังจะหันกลับปุ๊บพี่เนนแบบอืมเดี๋ยวออกซิงเกิลให้
ค่ะ อืม หุย
ฮะแล้วแบบแล้ว
เซอร์ไพรส์มาก
แล้วด้วยความที่แบบเราดีใจมากอ่ะ
อืม
เออ
พี่เนนคือพูดแล้วอ่ะ
พี่เนนมีออร่าเลยวู้ฟิวฟิวฟิว
บุ้ง ไม่จะเข้าไปก่อนเลยค่ะ <laughs> คือด้วย
เออเออเออ
กอด
ความที่เราดีใจอะค่ะ
ค่ะ
แบบเอ้ยบอสพูดให้ว่าเดี๋ยวออกซิงเกิลให้จะเข้าไปก่อนโอ๊ตอะ
เออ เออดึงไว้ดึงไว้ดึงไว้
ดึง ดึง ปล่อยฉันปล่อยฉันอะไรอย่างเงี้ยเออ
เอ อ คือดีใจมากเห็น
ดีใจ
อืม
พอบอสบอกว่าจะออกซิงเกิลให้
มาก
จะเข้าไปโผล่กอดบอส
เอา เออแต่ก่อนโผก่อนบอสปุ๊บ
แต่ไม่ไป น้องโอ๊ตดึงไว้
อ่าระหว่างที่น้องออนดึงไว้นี่หัวมาร้อยรอบร้อยรอบร้อยรอบ
ร้อยรอบร้อยรอบ วันนั้นก็แค่กระโดดกัดหูบอสนิดเดียว
เออ
ไม่ไม่ไม่
แล้ว
<laughs> ไม่ใช่ไหม
ก็แบบเออเราก็รอตั้งแต่วันที่บอสพูดจนกระทั่งสักประมาณสักประมาณเดือนหนึ่งได้เพราะ
ค่ะ
อืม
อุ้ยก็ไม่นานนะ
ว่ามันต้องเตรียมอะค่ะมันต้องเตรียมอะไรต่อมีอะไร
อ่า
แต่เร็วมากเลยนะ
ใช่เร็วมากแล้วก็แบบเออสงสัยคงจะได้แหละแล้วเราก็รอไปเราก็ไม่ได้ไม่ได้แบบว่าไปโฟกัสอะไรมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ภาพตัดกลับไปที่วันที่นางยืนแล้วเล็งไปที่ลูกแก้ว ให้ฉันได้ออกซิงเกิลสิฉันจะไม่วิ่งสักร้อยรอบ
เออฉันจะมาวิ่งร้อยรอบอะไรอย่างเงี้ย
เอ อภาพก็ตัดมาเลย
ใช่ก็แบบพออยู่สักพักนึงอะ ทางทีมงานโทรมาบอกว่า
อืม
ฟิล์ม ถ่ายปกวันนี้นะ
อืมด่วน
อืม
ถ่ายเอ็มวีวันนี้
เลยเนาะ เออลุย
อืม
อะไรนะ
รีบ
ทุกอย่างมันเซอร์ไพรส์หมด
เออ
ใช่คือแบบชุดไม่มี
เลย อ่า
อืม
ตัด
อ่า
ไม่ทันแน่ๆภายในเวลาช่วงเท่านี้เพราะว่ามันอยู่ติดช่วง
อ่า
ค่ะ
อ่า
สงกรานต์ด้วยกลับกันหมดโทร
เออ
อ่า
โทรบอกฟิล์มน่าจะสักประมาณวันที่สิบเอ็ด
อ่า
อืม
แล้วสิบสามสิบสี่สิบห้าคือวันหยุด
อืม อืม
แล้วสิบเจ็ดคือถ่ายอ่ะ
ไว้
รวดเร็วมาก เซอร์ไพรส์มาก แล้ววันนี้วิ่งไปวิ่งแก้บนแล้วเรียบร้อย
ใช่ เรียบร้อยแล้วเป็นลมเรียบร้อยแล้ว
ตอน ตอนนี้ก็รถก็วิ่งไม่ได้แล้วนะคะ ตรงลูกแก้วหน้าตึก เพราะว่าศิลปิน อาร์เอส
อาซิ
อาร์สยามไปวิ่งกันใหญ่เลยค่ะ
ใช่ ตอนนี้รวมกันใหญ่เลยครับผมนะครับ
ว่า
เออ
อ่า
ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลอ่า
อ่าจนสุดท้ายเนี่ยแหละ ทั้งหมดทั้งมวลก็ออกมาเป็นอยากถามหล่อนวอนมาก
วอนมาก
ฝากผล
หรอ
หรอ
งานหน่อยดีกว่าครับฟิล์มครับ
ค่ะก็ยังไงนะคะก็เดี๋ยวตอนนี้ก็ ฝะเปลี่ยนฝั่งละอ่าเปลี่ยนฝั่งแต่ว่ายังคงความแรงไว้เหมือนเดิมนะคะก็ยังไงก็ฝากติดตามเพลงใหม่ด้วยแล้วกันนะคะ
ค่ะ
กับเพลงอยากถามหล่อน Want มากเหรอนะคะ ไว้ให้สำหรับสาวๆที่มีคนดีๆอยู่ข้างกายแล้วนะคะ
จ้า
อืม
ก็อยากให้รักษาไว้ให้ดีนะคะ แต่ที่สำคัญเราต้องดูด้วยว่าคนของเราเนี่ยเขา หนักแน่นกับเราหรือเปล่าเพราะถ้า
ครับ
อืม
เกิดเขาไม่หนักแน่นกับเราปล่อยเขาไปเลยค่ะ
ให้ใจไปก็เท่านั้น
เออ
ไปไปไปค่ะปล่อยไป
ครับ
เออ ดีดีดี
ดูได้ครับผมที่สบายดีทีวีนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ขอเพลงได้ที่ แปดสิบแปดจุดห้า สบายดีเรดิโอและที่ YouTube อาร์สยามมิวสิกนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณด้วยละกันฟิล์มณรินทร์ทิพย์อาร์สยาม
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมาก
ะ
เอาเพลงนี้ส่งไปให้ยายคนนั้นซะ
อ่า
ใช่
วอนมากหรือไง วอนนี่พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะใช่ไหมคะ
อย่า want อยากถามหล่อน
เออ
want มากเหรอ
อืมเอาล่ะนะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะ เราไปติดตามงานเพลงกันดีกว่านะเพลงนี้เลยนะไปดูว่าแซ่บแค่ไหน
อ่า ครับ
ไปดูที่น้องฟิล์มเล่าให้ฟังว่ามีส่วนร่วมในงานเพลงท่าตรงท่าเต้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ่า
ไปติดตามกันแบบเต็มๆนะคะ อยากถามหล่อน Want มากเหรอจากฟิล์มณรินทร์ทิพย์อาร์สยามค่ะ
บันเทิงมื้อเที่ยง